อ้าวพี่น้องผม ครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองอ่ะ สุดจัด ตับสดๆ ซี้นงามๆ โดยเฉพาะหม่องนี้เต้นตับๆ อยู่พี่น้อง เต้นตับๆ อยู่พี่น้อง เฮาสิมาลาบสู่กินผักใหม่ๆ พู้นน่ะ ขนมาเป็นสวน เฮ็ดให้กินกันเห็นๆ แซ่บๆ นี่ล่ะ แบบบ่ต้องแอบ แล้วขี้เพี้ยสดของบ่าวมี สูตรพิเศษ พู้นน่ะ ความตุ้ยความเหนียวของมัน บ่พอ มีน้ำสูตรพิเศษที่บ่าวมีปรุงออกมาแล้ว เพี้ย บี บีสูตรบ่าวมี อู้ มื้อนี้คันบ่แซ่บป่วยบ่กู
มันบีเลยเว้ย กลัวเบิ่ง
กับปอบมิด บีมักขมบ่ มักขมบ่
แปะตาย
แปะตาย ครับ สวัสดีครับ กับปอบมิด จวดแน่นอน มื้อนี้พาเฮ็ดกินคักๆ เลยวะ ยังสิใส่ตัวนี้อีกอยู่ ยกขึ้น ยกขึ้น
น้องพ่อ
ยังสิใส่ตัวนี้อีกอยู่พี่น้อง ยังสิใส่ตัวนี้อีกอยู่ เอา จวดจัดไป
ตายบ่เรื่อง
ขี้งัวสด ขี้งัวสด บี
หัวอยู่แล้วครับ
ของแท้ ของบ่าวมี แล้วก็ซี้นสดๆ มา เอา สิเอาลาบหรือเอาจุ เอาลาบซะ ข่อยว่ากันของครบแนวนี้เนาะ
ลาบ
ลาบ
ลาบครับ
เอา เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาต จัดแจงแต่งองค์แต่งตัวให้ซี้นให้ไขซอยเสื้อให้เรียบร้อยเนาะ เครื่องปรุงสิมาปรุงกันใหม่ๆ สดๆ เลยพี่น้อง
บ่าวมีเป็นผู้เฮ็ดครับ
จวดครับผม ครับผม เดี๋ยวจัดให้กินแซ่บๆ โกมิดเอ้ย จวด บ่าวมีสิใส่สูตรซอยลงแซ่เพี้ยเลยเด้อพี่น้องเด้อ ซี้นของเฮา วางเปะลงไป วางเปะลงไป
ซี้นก็งามครับ
วางเปะลงไป ซอยบาดนี่ อ่ะ ว้าว ว้าว นี่เฮาสิลืบตัวนี้ออกพี่น้อง เฮาสิลืบตัวนี้ออกนี่ ให้ปอกแปก นี่ มันจังสิมีแตะส่วนพลอยๆ สันตัวโก
คือก็บ่ว่า ปอกแปก
เอาแต่ซี้นคักๆ เลยดิ นี่ นี่ ถิ่มไปเลย โอ้โห จริงๆ ส่วนจังสีซอยจุเด้อ
มันจะซอย
โกมิดต้องซอยจุ เห็นบ่ พลอยแทบสัมผัสมันสิบ่ไอ้นี่เลยพี่น้อง สังเกตบ่
เนี่ยมันงามอีหลีอยู่
แม่น สิลาบให้เบิดเลย เออ เดี๋ยวซอยจุส่วนหนึ่งเนาะ ซอยจุส่วนหนึ่งพี่น้อง
หน่อยหนึ่ง
แล้วมันก็ต้องเฮ็ดแจ่วอีกเด้ล่ะ ซอยจุส่วนหนึ่ง แต่ซี้นงามๆ ดีๆ เบิด ซี้นบ่ดีเขาเจ้าเอาหนีเบิดแล้วพี่น้อง นี่ คันซี้นพลอยเฮาซอยตอนใหญ่ได้ ถูกต้องบ่โกมิด
ได้
คันซี้นบ่ดีบ่งามต้องซอยตอนใหญ่ เอ้ย ต้องซอยตอนน้อย อันนี้ซี้นดีนี่ ซอยตอนใหญ่ได้
อันติดเอ็นติดหยังมันหยังบ่
ครับ แม่น
แต่มันมีแต่ซี้นงามๆ อยู่ครับผม
ครับ แม่น
ขอบคุณผู้เจ้าของเนื้อล่ะ เพิ่นเอาให้แบบ
เอาให้จุกๆ เนาะครับเนาะ
ให้งามๆ เนาะ
เอาให้จุกๆ เลย บ่าวมีก็ซอยตามมีเลย ตอนนี้ต้องซอยตอนใหญ่ เท็กเจอร์ต้องเป็นรสสัมผัสที่ ว้าว โอ้ย พลอยครับ ซี้นพลอยๆ เลย
โอ้ เนื้องามนี่ดี
คันซอยตอนน้อยข่อยเสียดายเอา ข่อยอยากให้มีความรู้สึกว่ายำรส อื้อหือ สวยพี่น้อง อ่ะ
มันเป็นเอ็นครับผม
ซี้นงามๆ ก้อนนี้ซอยจุ ฝั่งนี้ลาบ เดี๋ยวจัดให้พี่น้อง นี่เอาลงไปแช่เพียเลย ว้าว มือสะอาด บ่ต้องห่วงบ่าวมี เฮ็ดได้จังซี้ นี่ เฮาสิแช่เพีย แล้วมันเฮ็ดได้เด้ เอา
โอ้ ต้มไข่
แช่เพียสดไว้ พี่น้องเบิ่ง นี่ แช่บาดนี้ ซี้นเฮาสิแข็งตัวพี่น้อง เนื้อเฮาสิแข็งตัว ซอยตอนใหญ่ๆ เลย บาดที่เด็ดของบ่าวมี ที่เด็ดของบ่าวมีบอกเลย นี่ นี่ พี่น้องว่าอิหยังบ่ทันบอก บ่ทันบอก เดี๋ยวมันสิซึมเข้าไปในเนื้อเอง เป็นลาบสูตรใหม่ที่นี่ที่แรกที่เดียวในโลก บ่าวมีกล้าเว้านะ ผู้ลางคนก็ว่าบ่าวมีขี้คุย ถ้าเบิ่ง เป็นจั่งใดบาดสีสันพี่น้อง เป็นจั่งใดสีสันบาด จวด เบิ่งสูตรเฮ็ดแจ่วของบ่าวมีบาดนี่ นี่ ตักมา นี่ ตักมา เอาน้ำนี่มาใส่ เอาน้ำนี่มาใส่ นี่ เพียแซ่แล้วมาใส่บาด เอาโก ดึกลงไป เฮ็ดแจ่วเด้อ แจ่วบ่ยาก
ครับผม
เอา นี่
ครับผม ข้าวคั่ว
เฮ็ดให้
พริก
นี่
ผงนัว
นี่ เอา น้ำปลา นี่ละ นี่ บีบเปิด มักขมบ่
นะครับผม สูตร เอาสูตรบ่มีรสไป
นี่ เอา
สุดยอดครับผม
คนมานี้ โอ้ ว้าว เดี๋ยวซอยผักใส่บาดนี่ นี่ละสูตรบ่แซ่บป่วย เดี๋ยวว่ามีเสียแจ่วโกโก้ให้เบิ่ง ในระหว่างนี้ ตัวนี้แช่ให้มันอิ่มตัวก่อนพี่น้องนี่ แช่มันอิ่มตัวก่อน รับรองสวยแน่นอนนะครับนะ มา แจ่วพี่น้องผม
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอามา ใส่แจ่วจักหน่อยพี่น้องผม โห้ยลงไปผัก โอ้ โอ้
น้ำลายเหนียว
เอาน้ำลายแตกแม่แบบขี้กระตือข่อยหลายบ่วะ
บ่ดี
ว่า เอาโก้ลองเบิ่งจักตอน
จักตอนบ่ครับผม
ครับ ลองเบิ่งจักตอน
ลองเบิ่งกันนะ จิ้มแจ่วบ่มีครับผม
ลองเบิ่ง
จุครับผมนี่ มันก็ได้ เฮ็ดซ่าๆเนาะ บ่ต้องเร็วเนาะ
<laughs> ยำได้บ่ครับ ยำได้บ่ครับ
ได้บ่ได้ก็
เป็นไง เออ เอายำหมอได้ก็ยังแจ่วเป็นจังไดแจ่ว รสชาติแจ่วผ่านบ่
ผ่านครับ ผมขอใส่คู่กันนะ ใส่ดีโพดบ่
บ่ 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 บ่ค่อยหรอก
ผ่านเนาะ
<coughs> โก ติดคอ
ใช่อยู่
ไม่จุ ผมติดคอ มา มาลาบกันพี่น้อง ผักเผือกซอยเบิดแล้ว ว่ามีปรุงลาบเด้อบาดนี่ เอา ซอยเอา มักตอนไหนก็ซอยเอา
มันตอนใหญ่กว่า ยำบ่ขาด โรงพยาบาลบ่ไหว แซ่บ แซ่บหลาย เข้าโรงพยาบาลบ่ไหวเลย
ปรุงบ่ยาก ปรุงลาบ
อันนี้ลาบว่าจุมันว่านั่น
จุครับ แจ่วจุเลย
ว่าหันจุ อันนี้ซ้อนลาบ
ใส่ลงไปน้องพร คันเห็นใจก็มาเข้าให้แน่ บ่แม่นเข้าฝันเด้อ มาเข้าสปอนเซอร์ ที่บ่รถหมู่นี่มาเข้าให้แน่ ใส่เจ้าของหมู่เจ้า
แซ่บเนาะ
เบิ่ง เบิ่งลาบบ่าวมี เอาโกมิดแก้เลียนให้แน่ แก้ได้บ่ ไหวบ่
ปลาไหลมึง ปลาไหลเด้อ
ข่อยมั่นใจว่าแซ่บเลย
เดี๋ยวมันสิฟง
พอ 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 พอ
ครับ แกะยังแกะยาก ใส่เบิดเลยบ่
พอ บู๊ย รอยเลือดของแท้ เอารอยเลือดเลยบ่ ก็เบิดเลย เบิดเลย
เออเนาะ ว่าหยังเนาะ
ครับ นี่ละ
ของแท้
คักกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
ครับกิน โอ้โห โอ้โห
เอา นี่ ครั้งแรกที่รอยเลือดหลายขนาดนี้ ว่าซี้นมันงามพี่น้อง บ่าวมีว่าซี้นมันงาม
สดโลดแล้ว
สดโลดแล้ว บ่แม่นสดโลดแล้วแล้ว โอ้
เป็นไง
โคตรเด็ดอ่ะ โคตรเด็ด แก้ว นี่ ลุยสวนบาด
ลุยสวน สีเหลืองตึง
ลุยสวนของแท้ว่ะ
ใส่ย่อยเนาะ ใส่ผักเยอะ
นี่ รอยเลือดบ่พอ ลุยสวนอีกต่างหากพี่น้องผม
ๆ ว่าหันแดงจริงคือเย็นก็ห้อม
แม่นบ่
จังหน่อยดิ ห้อมเกลือจางหน่อยดิ
ลาบสูตรบ่าวมีต้อง
ใส่สมุนไพรเข้าไป
ต้องคิดแล้วว่ามันแซ่บส่ำใดพี่น้อง ฮะ เคลียร์พื้นที่กว่าบาทเนี่ย มา
เคลียร์ปาดบ่
บ่ปาดครับ ยำกินโลดครับผม แล้วล่ะพี่น้องผม อุ้ย ข่อยคือเฮ็ดแซ่บจังวะ
เอาข้าวเคียง
แต่ว่าน้ำลาบสูตรบ่าวมีนี่มันเด็ดอีหลีเด้
เอาข้าวเคียงเล่นบ่
ครับผม ดึกมันปานนี้ล่ะ คำโตๆ ใหญ่ๆ มาพี่น้องผม ทางไกล ทางไกลในประเทศ ต่างประเทศ ในจังหวัดต่างจังหวัด จวด
พี่น้องพี่ไกลทางไหนก็ได้ มาเด้อ มาซิมเลยบักครับผม
ลาบโคตรแซ่บ มันแซ่บธรรมดา โคตรแซ่บ
ลาบบ่าวมี ลาบบันงัวบ่าวมี ลาบ
ไปสิจุก็จุไป สดเบิ่ง ยำได้ ยำได้ ไฟ
ไฟเนาะ ซี้นงามก็ได้นะครับผม
ส่วนเลียดโกโก้
ทางขมใส่บ่เรื่อง เจ้าผู้บ่มักขมก็บ่ว่าดอก
แม่น
แต่ว่า โกมันสิมักขม
จัดผ้าแป๊บเดียวพี่น้อง
เอาอีกหน่อยไหม วันละนั่งนี่ไหม
เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ก่อน
นั่ง ไปไหมก็นั่ง
อ่ะ ขึ้นมาอย่างเงี้ยแดงบาดนี่ เอา ให้มันเขาออกโก้ พี่เด้อครับ จุอยู่พี่ เอา มักกินจังไดแบบใดกินพี่น้อง เฮ็ดกินแซ่บ เฮ็ดกินนัว โกตอนนี้แซ่บแซ่บดิ บ่เชื่อข่อยบ่ติดมันดีดี ลองเบิ่งโก เอา นั่นละ บ่ต้องฟักอีก บ่ค่าคอเสียข่อย เอาไปเลียๆก็ได้ เออ บ่ซอยเสียข่อย เสียข่อย เสียข่อย
เอาเข้าปากเลย
เออ
โอ้ ครับพี่น้องครับ มันติดมันครับผม
เออ มันแข็งดีพร้อม
แข็ง
เออ เอา ลองยำเบิ่งดู มันเป็นมันด้วย
ตัวกูมันเข้าชิบอยู่
เอากระดูกคือมันเบิ่งดี
มันอยู่ครับพี่น้องก็ได้
ๆ โอ้ พี่น้อง กระดูก มันกระดูก
ป๊อกแป๊ก
เอาพี่น้องผมมา จวดลุย ยกเข่ามา
เข้ามาครับผม
คำใหญ่ๆ คันมักจ้ำแจ่วก็นี่ เฮาจ้ำแจ่ว แจ่วไส้ แจ่วขี้เพี้ยจากไส้ ตุ้ยเอาซี้นงัว เดือกมัน โคตรเยอะ แบบใจ แล้วเอาไป เลือก
มาพักกินไปหลายๆ คนกินก็บอกต้านหวัดตัว ว่ากันหัวบักบัวว่า
วางเดี๋ยว
แก้หวัด
บักพริก ผักบัว กระเทียมแจ่อยู่มันด่าอีหยังที่มันขึ้นดัง
ประเทศจีนผักบัว เอ้ย กระเทียมนั่นล่ะ แต่ผักบัวนี่คือป้องกันหวัดซื่อๆ ดอก
กินหลายๆ คำรู้ค่ะ กินข้าวหลายๆ
แต่อยู่อยากกินหลายไปนี่
มันเพิ่มหยังอีกบ่ครับเนี่ยแดง พอดีเนาะครับเนาะ
ด้วยล่ะ
มา อีสานบ้านไข่หนุ่ย
ต้องกินขั่วแม่นบ่
แล้วก็บ้าเฮา ซอยจุ
นั่งอยู่
ซอยจุ เจียวเพีย ผัก ร้อยเลือด
ยังผักอีหุ่ม
แม่น ตับเปๆ อะ ตับเปๆ อะ
บ่จัก ผักอีหุ่ม ผักอีหุ่ม
ต้มยำ
นี่บ่ มันจะกินนั่นเนื้อเนี่ย มันกายอยู่ห่างกันจะกินเนื้อเพิ่น
เอาส้มให้บ่กินหวานแม่ คือดีแท้วะ กินเนี่ยค่ะ
มันจุบ เอาแม่ เอาแม่ เอาใส่ไรเลย จุบกินเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นคือกัน อย่างอื่นนี่เฉยเฉยเว้ย
ติดมันแนวนี่
เอาพี่น้องจวดครับพี่น้อง
คุยกับแก้ว กินมันงัวขึ้นดังอ่ะพี่น้อง
พวกหนูไปอยู่ใส่พวกหนู
มะเขือหน่วยใหญ่ๆ เผ็ดละบาด
เขือขาว
อ่อน อ่อนเดียว อ่อน
ครับ
โอเคเลย
ต้มป่นก็แซ่บ นึ่งก็แซ่บ กินสดก็แซ่บ บักเขือนี่สีขาว
เด็ดแต่ว่าซี้นนะ
มันจะคำจุ
กินให้อิ่มดีกว่าบ่ให้กินหน่อยเด้อ มัน
เออ จับ
เป็นงานการกันบ่ได้
ผมคิดตั้งให้พี่น้องแซ่บหลาย
กับทีมงานเฮา ตรงนี้ขออนุญาตบาดคำ
เดี๋ยวใส่รส สดแห้งแซ่บครับ
เต็มๆ บ่วงเรียบลอยๆ ข้าวเหนียวยังไงบ่ครับ อัดเดียดเด้
น้ำเลยไปหาเงิน
ฮะ
จัน ยักษ์ เนาะ เพิ่มไปพันชื่อบ่ ของเจ้า
ของลูกพี่ลี่ มันงัวแบบนี้เขากิน เขาเอิ้นผัก ใช่ครับ มันเขาเอิ้นผัก มันสิหอม หอมมัน
ครับ ร่วงดอก
ครับ
ดอกมันติดเนี่ย โอ้ย ซอยบางๆ เนี่ยงาม
งาม ซอยบางๆ เนี่ยงาม จัดไป พี่ นี่แดง โอ้
มันเปียกก็เลยบักเขือ
กินลงไปกว่า ไม่เป็นไร คันไปอยู่หม่องอื่นยังบ่กิน คันอยู่นี่กินนะ
ก็มีก็หลายแล้ว กินอะไรซ้ำ
ยื่นไปนำกันเห็นบ่แม่ขวัญ คอนลอนล่ะ เจ๊แม่ก๋วยเตี๋ยวที่แซ่บที่สุดในตำบลไผ่ คอนลอนล่ะพี่น้อง เราบ่สำบายครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณแม่นำเด้อ ที่ลุงหัวก็ไป อย่าก็อย่าดราม่า อย่าว่า
นี่เพิ่นบอกว่าเก่าแล้วบ่จัก บ่เคยเห็น บ่จักเก่าแล้ว นึกว่ามันนั่งหันอยู่ว่า ที่เลยเสียงจุๆ กินหลายๆ ย้อน แต่ว่าจุก็กินยากอยู่ กินได้ มันจะเสียงหมูเนาะ
มันคาแข้ว
ครับ
มันคา มันคาอยู่เด้ กินบ่ลงคอ
ได้ยินยัง
มันก็
โอ้ย กินเตยก่อนแล้วครับ ไม่รู้กินเด่น ลวกลวก บ้านนี้ข้ออ้างของการกินเหล้าคือหยัง เหล้ามันบ่ได้หยำคือข้าวแม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวมาลองบักเขือคืน บักเขือคืนกินกับลาบเข้ากันเข้ากัน เหลือหม้อก็เหลือ เหลือบ้านมี เฮ็ดกินเหลือ น่ะ คนว่าบักเขือคืนมันต้องหยาบตลอด บ่แม่นเด้อครับ บ่เสมอไป บักเขือคืนบ่หยาบก็บ่อึด แต่ว่าคืนแท้ๆ มันอยากออกกรอบตัวนี้ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจ ทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง เจอกันคลิปหน้า ซอยจุ ลาบงัวเนื้อนุ่มๆ เฮ็ดกินง่าย ขอบคุณครับ